น้องผันตาสีฟ้า น้องผัน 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 ผัน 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 เออ ไปครับ เข้าไปแล้ว มาดูหมาผันนะ วันนี้หมาผัน ดำ ดำสุดา แม่น้องผันนะ ตัวใหญ่ทุกคนนะครับ ตัวใหญ่เท่าปลายนะครับ ใช่ครับ ปั๊บ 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 เป็นสถานที่เลี้ยงหมาในบ้าน หมาเต็มเลย ผันพาเพื่อนมา เจอเอเชีย อะไรวะ ผัน แซ่บปะ แซ่บแล้วนะ แซ่บมาก สหายพันพัน ตอนเด็กน่ารัก ตอนโตล่าถีบครับ ตอนนี้ โคตรดื้อครับ บอกไว้เลย ไปแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยวไปน้ำสระ กลายเป็นหมาน้ำสระแล้ว นี่ มัดขึ้นได้แบบนี้ ไม่ได้อาบน้ำให้เลย ช่วงนี้ฝนตก อาบได้ก็เปื้อนเหมือนเดิม หลังก็จะน้ำสระ จมหยังสิ มันจมหยัง <coughs> เออ กินบ่อยมากครับน้องผันเรา เดี๋ยวขอเติม M100 สักหน่อย สุดยอด M100 เป็น M100 เปิดฝานะครับ M100 อีหลี ผมกินเหล้าไม่เป็นนะครับ อ่ะ ดม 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 ดมซื้อมากินเนาะ ซื้อเลยว่ะ เนี่ยไปแล้วครับเข้าบ้านอีกแล้ว เขาจะบ้าน ดูเลย ไปไหนอ่ะ อาหารโอชาครับ เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บแซ่บครับ ที่แซ่บครับ ผัน
กินบ่
กิน
นมบ่
แต่นม
เดี๋ยวจะเรียกอาหาร ถ้าว่าแต่อาหารอีกแล้วมันกินเมื่อไรหรอบอก
ให้3 กรัมตอนแรกก็ให้3ทีนี้ก็ให้3
เอามันยืนจ้องกันเขาคนละใครว่านี่กินนะ เอาน้ำผันกินไปบ่
กินยังไงมาเลย
แต่หัวอาหารอีกแล้วเสียน้องกินอีก
อาหารนี่มา อาหารนี่เอ้ยกินมาหาแหละ อยู่กันสองคนสู่พี่น้อง ผันบ่กินเลย มีแซ่บครับ โดโด พ่อประตูมาลอย โอ้ยอยู่ห้องตาย ห่วงดอกมา ไม่รอดผัน เล็กไม่สนใจแล้วครับกินอย่างเดียว อย่างที่กินครับพันนี่กับพัน ต่อไปก็จะเป็นเล่นน้ำสากัน ทีนี้ก็จะเริ่มอิ่มแล้วนะครับก็ไม่แน่ ไม่น่าโตครับ ยิ่งโตยิ่งดื้อครับ หมาพันธุ์นี้สุดยอดเลย เรื่องกัดไก่ไม่ต้องถามถึงครับ กัดอยู่แล้ว แต่ก็ จะผูกเขาไว้ตอนเช้านะผูกเขาไปกัดไก่ ตอนประมาณเที่ยงบ่ายก็ปล่อยบ้าง วันนี้ก็ปล่อยตั้งแต่เที่ยงแล้ววันนี้ ถ้าจะปล่อยก็คือแม่ต้องไปปล่อยแม่ต้องดูควายด้วยครับต้องอยู่คอกควายด้วยกลัวไปกัดไก่เขาอยู่ กลางนานะ แต่ก่อนไปกัดไก่เขานะสุดยอดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เลย เหลือให้นี่กินแน่แล้วเนี่ย น้องผันตาสีฟ้า น้องผัน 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 ผัน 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 เออ ไปครับ เข้าบ้านอีกแล้ว สิเข้าบ้าน ไม่เข้าดอก อาบน้ำก่อน ค่อยเข้า มา ไปหาเลย เข้าค่อยไป ไป ไปเลย ไป มามามา ผัน นี่เนาะ ไป ใช่ปะลิน บอลแลน ไอ้ใหญ่ เดี๋ยวกับบักดำโซดาครับ พัน หมา ดู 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 ดูหาง โอ้ย ท่านผู้ชมเบิ่งเดี๋ยวจะเลื่อนแล้ว มานี่ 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 ผัน ผันเลย ผัน เยี่ยวยากปากเปียกหลาย ผัน ผันครับ ผัน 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 หามังยอมเขียว เจ้าไข่มุกเอเชีย เอาเลี้ยงบ้านๆ นะครับ เลี้ยงให้เขาหากินแบบธรรมชาติ ผูกไว้ก็ไม่ได้นะ กักไว้ในบ้านมันก็จะไม่ออกจากบ้าน ไม่ออกได้เป็นอิสระ ไปก็ เขาชอบไปนอนห้องผมนะ เพราะว่ามันมีแอร์ ไปละ ไปละ คลิปนี้ฝากติดตามกดไลค์ ใครจะสนใจ สวัสดีครับ